สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกับนุกเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะคะ วันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้เน้นเป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ย แบรนด์หลักเจ้าตลาด แล้วก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันนะคะ ที่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะคะ Double Cab ตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินกับราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ได้แคดดี้บอยพร้อมใช้งานมาด้วยนะคะ ลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมเลย เอาไปใช้งานต่อยอดได้เลยกันแดดกันฝนเน้นบรรทุกของ คันนี้ไม่ควรพลาดตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทในเรทฟรีดาวน์ถ้าลูกค้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างด้วย ประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะ รถหน่วยงานมีการดูแลอย่างดีเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าได้รถคุณภาพไปใช้แน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญมีการตรวจสภาพตัวรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีใบตรวจรถให้นะคะ ได้รถเกรด A รถ ห้า ดาวนะคะ มีใบเซอร์ให้รับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนส่วนรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากออปชันก่อน คันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็น multi-reflector สเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นเลยนะคะ คันนี้กระจังหน้ารุ่นนี้จะได้เป็น สีดำ piano black พร้อมกับคิ้วที่เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้นะคะ มาพร้อมกับ ล้อแม็กอลลอยนะคะ สเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นเลย นี่ แม็กนะคะ รุ่นนี้ขอบ สิบหก ตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางดีดอกเต็มใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมกริบแบบนี้เลย สีสม่ำเสมอกันทั้งคันแน่นอนนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ตัวโลโก้มาครบนะคะ กระจกข้างรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในกัน นะคะ ภายในได้เป็นโทนสีดำ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีถลอกไม่มีสึกหรอเลย กับเลขไมล์นะคะ รถคันนี้วิ่งไป หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลนะคะ ก็ถือว่าใช้งานปกติไม่เยอะนะ พอรถมีการดูแลอย่างดีเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะแน่นอนนะคะ นี่รุ่นนี้ก็ จะได้ในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่เป็นจอทัชสกรีน จอเดิมแท้โรงงานสัมผัสไวใช้งานได้ปกตินะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็คันนี้เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วย แอร์ปรับอนาล็อกเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ ขับง่ายขึ้นลงสะดวก ฝาด้านบน สวยสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย โครงสร้างตัวรถ หัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีไข ดูได้เลยตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ ราคาจับต้องได้อีกหนึ่งคันที่ต้องแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังนี่เลย เบาะอาจจะเลอะฝุ่นนิดหน่อยนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าเดี๋ยวอันนี้เก็บงานทำสปาให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะคะ ล้างขัดสีทำความสะอาดทุกอย่างให้สวยใหม่เอี่ยมเหมือนก็ออกรถใหม่เลย แล้วก็มีการตรวจเช็คระบบเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้พร้อมใช้งานนะคะคันนี้อุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลย ด้านท้ายนะคะสัญลักษณ์ตัวโลโก้ Z Edition มาครบนะคะ แล้วก็ ติดตั้งคาริบอยพร้อมใช้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกันแดดกันฝนเอาไปใช้งานได้เลยนะของเรา ดำเนินการให้หมดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ในส่วนของแคลรี่บอยนะคะ เดี๋ยวถอดออกให้ได้นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูสำหรับตัวแคลรี่บอยกัน นี่ คันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะ สภาพตัวรถ รถในงานนะคะ เขาดูแลอย่างดีแล้วนะคะ นี่ คันนี้นะคะ คันนี้ไม่ไม่ได้มีในส่วนของกระบะ liner มา แต่ว่ามีในส่วนของ ผ้ายางรองมาให้นะคะ แต่ดูได้เลยสภาพตัวรถนะคะ รถไม่มีการบรรทุกหนักใช้งานหนัก เพราะว่าร่องรอยการใช้งานมองแทบไม่เห็นเลยนะคะเมคอาร์ตเรียงสวยตรงเป๊ะแบบนี้นะคะ บ่งบอกถึงความสดความเดิมของตัวรถนะคะ อ่ะแล้วก็ โครงสร้างต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ กระบะไม่มีผุไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะคะ นี่สภาพดีพร้อมใช้เลยเมคอาร์ตเรียงสวยนะคะ ติดตั้งแคลิบอยพร้อมใช้นะคะในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจนะคะ แวะมาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้นะคะ ดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลย รับรองสวยตรงรูปตรงปกแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้อย่างที่บอกแคลิบอยนะคะ เดี๋ยวถอดออกให้ ไม่ต้องกังวลอยากได้เงื่อนไขไหนมาคุยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น body ตัวรถ ภายในภายนอกนะคะ รอบคัน แม็กยางทั้งสี่เส้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่ ภายในไม่มีช้ำเลย ในส่วนของแผงประตูนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีถลอก รถสภาพดีนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะแน่นอน เบาะแน่นๆตึงๆไม่มีช้ำนะคะ โครงสร้างฝั่งนี้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมแบบนี้เลย เมคอาร์ตเรียงสวยนะคะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ ขับดีช่วงล่างดีเป็นรถแบรนด์หลักเจ้าตลาดนะคะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ นี่ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย เดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะ อัตราการเร่งดีออกตัวดีไม่อืดนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ทนมากๆนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิม ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ หัวน็อตดูได้เลย น็อตไม่มีแกะเลยสักจุดนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตไม่มีขยับ เมคอาร์ตที่ฝากระโปรงมาครบนะคะตามปั๊มโตโยต้ามาครบ ระบบ safety ความปลอดภัยนะคะ เบรก เอ บี เอส มาครบแน่นอนนะคะคานหน้าเดิมตรง ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สัญลักษณ์ตัวคานตัว R ตัว L มาครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ จุด mark แต้มสีโรงงานมาครบนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะคะ เพจรถอยู่ครบ ในเครื่องนี้ถังตรงอุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ สภาพดีพร้อมใช้อีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ ใครเน้นไปใช้งาน สี่ประตูตัวเตี้ยออโต้เนี่ยค่ะบอกบอกเลยว่า หายากนิดนึงนะ เพราะปกติจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะคะวันนี้ได้เกียร์ออโต้มาแล้วนะคะ ใครสนใจรีบตัดสินใจได้เลย เพราะว่าถ้ารถหน่วยงานไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่านะคะ ถ้ารุ่นนี้นะ สัญลักษณ์ตัว คำเตือนต่างๆ ตัวหนังสือเห็นชัดแจ๋วนะคะ รถไม่มีโทรมไม่มีช้ำเมคอาร์ตเรียงสวยแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือรถเข้าใหม่ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Mid นะคะ Double Cab Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคะ ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ออกง่ายอนุมัติไวได้ทุกอาชีพนะคะ ก่อนรับรถจะมีการตรวจเช็คอย่างละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ ช่วงล่างของเหลวนะคะ ดูแลเช็คให้หมดทุกอย่าง แล้วก็มีการตรวจสภาพตัวรถให้ด้วยนะคะ จากบริษัทกลางที่ได้รับมาตรฐานนะคะ มีใบตรวจรถให้ มีใบตรวจเกรดรถให้ รถได้เกรด เอ ห้าดาวแน่นอนนะคะ ผ่านมาตรฐาน จากบริษัทกลางแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยว่าซื้อไปไม่ผิดหวัง และรถหน่วยงานนะคะ เขาดูแลเข้าศูนย์อย่างดีตามรอบตามระยะอยู่แล้วนะคะ มั่นใจได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถคันนี้ ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าดูรถแล้วชอบแล้วถูกใจก็สามารถ จองล็อกรถออนไลน์ได้นะคะ เรามีวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ดูแลกันเต็มที่ทุกเคส ไม่ว่าจะดาวน้อยดาวเยอะนะคะ ดูแลเต็มที่ทุกเคสเลยนะคะ งานไวไว้ใจได้ วันนี้ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ